สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้จักรยานสีแดง คุ้นๆนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ย่าภานะคะ ไปอยู่ไหนเนาะไปอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวป้าอรพาคุณ เอฟ ซี นะคะ ตามหาคุณย่าภา อยู่ไหนเนาะเนาะอยู่ไหนเนาะย่าภาเนี่ย โน่นนะคะย่าภา ถอนหญ้าออกจากสวนมัน พ่อแม่พี่น้อง บ่ใส่หมวกเลยแม่ใหญ่อันนี้ พูนพ่อแม่พี่น้องเลย สวนมันป้าอรหญ้าขึ้นเยอะเลยคุณ เอฟ ซี